สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel โอ้โห เรียกได้ว่าปาดหน้ากันเห็นๆเลยนะครับ หลังจากที่เป็นเต็งหนึ่งในการเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่โอเลกุนนาโซชานะครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้แต่ว่ากลายเป็นโอเลกุนนาโซชาครับที่ไปปลดโค้ชให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับด้วยการบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์3-0นะครับทำให้ณเวลานี้นะครับอันโตนิโอคอนเต้กลายเป็นกุนซือใหม่ของสเปอร์เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าสาวกแมนยูจะ happy หรือไม่ happy นะครับที่แมนยูไปชนะสเปอร์นัดที่แล้วนะครับแต่ส่วนสาวกสเปอร์น่าจะ happy แน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับหลังจากศึกแดงเดือดนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลคู่ปรับนะครับคู่รักคู่แค้นไป0-5 แบบหมดทางสู้นะครับทำให้ชะตาชีวิตของโอเลกุนนาโซชาน่าจะขาดแล้วนะครับแล้วก็คนที่เป็นเต็งหนึ่งในการเข้ามาคุมทีมแทนนั่นก็คืออันโตนิโอคอนเต้นั่นเองแต่ว่าหลังจากบอร์ดบริหารแมนยูนะครับให้เวลาโอเลกุนนาโซชาอีก3นัดนะครับซึ่งนัดแรกใน3นัดนั้นก็คือการมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบุกมาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่น3-0นะครับทำให้คนที่ชะตาขาดกลายเป็นนูโน่เอสเปริโอซานโตนะครับซึ่งหลังจากที่ปลดนูโน่ออกไปนะครับทำให้สเปอร์ต้องหากุนซือเข้ามาเป็นตัวแทนนะครับซึ่งฟาบิโอปาราติชีนะครับ director ฟุตบอลของสเปอร์ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนนะครับแล้วก็เคยเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของยูเวนตุสมาก่อนนะครับต้องการตัวอันโตนิโอคอนเต้นะครับจริงๆต้องการตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วนะครับแต่ว่าการเจรจาไม่ลงตัวนะครับแต่ว่าในเมื่อผลงานของนูโน่ไม่เป็นดังที่คาดหวังนะครับทำให้ตอนนี้นะครับสเปอร์หวนกลับมาเจรจาคอนเต้อีกครั้งแล้วในที่สุดก็เจรจากันได้สำเร็จนะครับทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับประกาศตั้งอันโตนิโอคอนเต้มาเป็นกุนซืออย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยอันโตนิโอคอนเต้นั้นนะครับก็เคยเป็นอดีตกัปตันทีมของยูเวนตุสนะครับค้าแข้งตั้งแต่ปี 1991 จนถึงปี 2004 นะครับแล้วก็โดยหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดนะครับเขาก็ทำหน้าที่กุนซือมาตลอดนะครับค่อยๆสร้างชื่อมาจนกระทั่งนะครับมาแจ้งเกิดในฐานะกุนซือระดับท็อปอย่างเต็มตัวคือการที่เขาเข้ามาคุมทีมยูเวนตุสในฤดูกาล 2011-2012 นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นยุคที่ยูเวนตุสกำลังตกต่ำนะครับแต่ว่าเพียงแค่ปีแรกที่อันโตนิโอคอนเต้เข้ามาก็สามารถพายูเวนตุสกลับมาผงาดคว้าแชมป์เกาโชซีอาได้ในทันทีนะครับแถมยังเป็นแชมป์ไร้พ่ายอีกด้วยนะครับจากนั้นเจ้าตัวยังพายูเวนตุสเป็นแชมป์ต่อเนื่องอีกนะครับโดยเบ็ดเสร็จรวมเป็น3สมัยนะครับก่อนที่จะไปคุมทีมชาติอิตาลีนะครับและพาทีมชาติอิตาลีนะครับเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับโดยพ่ายแพ้จุดโทษแก่ทีมชาติเยอรมันไปนะครับหลังจากนั้นนะครับอันโตนิโอคอนเต้ก็กลับมาหวนรับงานคุมทีมสโมสรอีกครั้งนะครับซึ่งคราวนี้เขามารับงานในอังกฤษนะครับกับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับซึ่งเพียงแค่ฤดูกาลแรกเหมือนเดิมนะครับเขาก็สามารถนำสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับก่อนที่ฤดูกาลต่อมานะครับจะพาเชลซีคว้าแชมป์ FA คัพได้นะครับแล้วก็อำลาทีมไป ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ conte ก็กลับมาหวนรับงานในอิตาลีอีกครั้งนะครับกับคู่ปรับตลอดกาลของสโมสรเก่าเขานะครับก็คืออินเตอร์มิลานนั่นเองครับสร้างความขุ่นเคืองใจให้กับสาวกเบียงโคเนรี่หรือยูเวนตุสเป็นอย่างยิ่งนะครับและเขาก็ใช้เวลา 2 ปีนะครับพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์เกาโชได้สำเร็จนะครับพ่วงด้วยตำแหน่งรองแชมป์ยูโรปาลีกอีกด้วยนะครับและก็ด้วยปัญหาบางอย่างครับทำให้อันโตนิโอ conte ต้องแยกทางกับอินเตอร์มิลานไปนะครับด้วยประสบการณ์ของอันโตนิโอ conte นะครับที่มีประสบการณ์คว้าแชมป์ลีกมาได้ทุกทีมที่เคยคุมทีมในนามสโมสรนะครับเชื่อได้เลยครับว่าผลงานของท็อตแนมสเปอร์ในระยะยาวต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับแต่ว่าด้วยปัญหาของเขานะครับที่เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอต้องลองดูนะครับว่าเขาจะสามารถคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ตลอดรอดฝั่งขนาดไหนนะครับเพราะว่าแม้แต่โชเซ่มูรินโญ่ก็อยู่ไม่ครบฤดูกาลนะครับต้องมาดูกันว่าอันโตนิโอ conte จะพาสเปอร์ทีมนี้นะครับยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนก็มาเอาใจช่วยกันนะครับส่วนสาวกแมนยูก็เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารมัวแต่ใจเย็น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 อ่ะก็ยังไงก็ตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ